ลักษณะภูมิประเทศของอำเภอวิภาวดีส่วนใหญ่เป็นภูเขาและเนินเขาและที่ราบ ประมาณ 254,000 ไร่ หรือประมาณ 77% ของพื้นที่ทั้งหมดคือพื้นที่ป่าเขา ส่วนที่ราบมีอยู่ประมาณ 76,000 ไร่ หรือประมาณ 23% แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญมีคลองยัน คลองเป้า คลองพาย คลองตะกุก ประวัติความเป็นมาแต่เดิมอยู่ในเขตปกครองของอำเภอคีรีรัฐ กระทรวงมหาดไทยประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอวิภาวดี เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2535 มูลเหตุตั้งชื่อวิภาวดี เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต เนื่องจากได้เสด็จดูแลทุกข์สุขราษฎรในพื้นที่หลายครั้ง จนกระทั่งเสียชีวิตในขณะปฏิบัติภารกิจในท้องที่อำเภอเวียงสา ต่อมาในเดือนกันยายนปี 2550 กิ่งวิภาวดีได้ยกฐานะเป็นอำเภอวิภาวดี มีสองตำบลคือตะกุกเหนือกับตะกุกใต้ ส่วนคำว่าตะกุกมีที่มาจากมีคลองอยู่คลองหนึ่งน้ำไหลเชี่ยวมาก สภาพคลองคดเคี้ยว คนแถวนี้ต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะ เมื่อมาถึงสถานที่ตรงนั้นน้ำเชี่ยวมากไม่สามารถแจวเรือต่อไปได้ จึงต้องอาศัยไม้ตอค้ำยัน แรงน้ำที่เชี่ยวมากทำให้ไม้ค้ำสั่นไปกระทบแคมเรือ ฟังดูจะได้ยินเสียงกุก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  มีคนที่มีอารมณ์ขันคนหนึ่งชื่อว่านายดำ ได้ขนานนามชื่อคลองนี้ว่าคลองกุก ต่อมาเมื่อมีคนมาอาศัยมากขึ้นก็ได้ใส่คำว่าตะนำหน้าเข้าไปเพื่อสละสลวย จนกลายเป็นหมู่บ้านตะกุกจนถึงทุกวันนี้ โดยตอนแรกหมู่บ้านสองข้างคลองจะเรียกว่ากุกซ้ายกุกขวา มาเปลี่ยนเป็นตะกุกเหนือตะกุกใต้ในสมัยจอมพล ป. ประวัติหมู่บ้านในอำเภอวิภาวดี โดยคร่าวๆ ก็จะประมาณว่า บ้านเชี่ยวขวัญมีที่มาจากน้ำในคลองยันเชี่ยวมาก โดยเฉพาะในฤดูน้ำหลาก เมื่อน้ำไหลเชี่ยวมาก ประจวบกับเมื่อต้นตรงน้ำเชี่ยวน้ำลึกมาก เมื่อน้ำไหลตรงไปที่น้ำลึก น้ำจึงเกิดหมุนวนเป็นรูปวงกลมคล้ายกับขวัญของบนศีรษะคน การมาตั้งบ้านเรือนของคนตามละแวกนั้นจึงตั้งชื่อตามลำน้ำเชี่ยวตรงนั้นว่าบ้านเชี่ยวขวัญ บ้านเชี่ยวเฟืองมีที่มาจาก ตรงที่ทางน้ำเลี้ยวน้ำเชี่ยวมาก และมีต้นเฟืองอยู่หลายต้น คนที่เดินผ่านก็มักจะหยุดพักใกล้กับต้นมะเฟือง เพราะการเดินทางของคนสมัยก่อนแถบนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้เรือถ่อหรือเรือแจวและมักจะไปกันเป็นพวกๆไปครั้งละหลายลำ จุดที่เลี้ยวน้ำเชี่ยวจะเป็นจุดนัดพบของคนเหล่านี้ และเมื่อจะเดินทางก็บอกกันว่านัดพบกันที่หัวเชี่ยวน้ำเชี่ยวใกล้ๆต้นเฟือง ต่อมาหมู่บ้านบริเวณนี้จึงใช้ชื่อว่าบ้านเชี่ยวเฟือง บ้านท่านหญิงสมัยก่อนเรียกว่าบ้านหมวก ต่อมาเมื่อครั้งท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเสด็จประทับเมืองคีรีรัฐซึ่งบ้านบวกนั้นเป็นบ้านที่กันดารที่สุดที่อยู่แนวสุดของคลองยัน เมื่อท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเสด็จไปถึงโปรดได้สร้างโรงเรียนขึ้นท่านกำนันเสรีเสระยางกูล ได้โปรดขอประทานให้เป็นชื่อบ้านท่านหญิงวิภา และโรงเรียนท่านหญิงวิภา บ้านหมวกเดิมก็เปลี่ยนไปด้วย ส่วนโรงเรียนเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ได้ให้คุณครูประสงค์วัฒนประดิษฐ์เป็นผู้สอนปฐมฤกษ์ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตประทับอยู่หนึ่งคืนแล้วเสด็จกลับ บ้านเมามีความเป็นมาว่าในหมู่บ้าน การซื้อขายสินค้าไม่ได้ชั่ง คือนำของมาวางแล้วตีราคาหรือที่เรียกกันว่าเหมา บ้านเมาอยู่ติดกับบ้านหมวก อยู่เหนือสุดของคลองยัน มีบ้านอยู่สองบ้าน คือบ้านของตาแดงและบ้านของตาอื่น มีคนเล่าให้ฟังว่าสองบ้านนั้น ไปซื้อของหมูซื้ออะไรก็เหมากันทั้งหมด จึงเรียกต่อๆกันว่าบ้านเหมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อมีการตั้งชื่อหมู่บ้านจึงใช้ชื่อว่าบ้านเหมา บ้านวังผักแวน ผักแวนคือบัวบก คือมีวังอยู่วังหนึ่ง วังนี้อยู่ในคลอง คือคำว่าวังหมายถึงที่มีน้ำลึกอยู่ในคลองพาย ตามบริเวณวังมีผักแวนอยู่มาก เมื่อคนไปเก็บผักแวนก็จะถูกถามว่าเอามาจากไหน มักจะตอบว่าเอามาจากวังผักแวน คนอื่นก็ไปเรียกต่อๆกันว่าบ้านวังผักแวน บ้านโพน้อย ที่บ้านโพน้อยมีต้นโพต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง แต่ได้ตายไปแล้ว จึงปลูกต้นเล็กๆแทนต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นโพอินเดีย เมื่อตั้งสำนักสงฆ์ขึ้น จึงได้เรียกว่าวัดโพน้อย คนที่ปลูกต้นโพคือตาดำ คนที่ตั้งสำนักสงฆ์ชื่อพระเนือง บ้านเดิมของพระเนืองเป็นคนบ้านปากห่าน เมื่อต้นมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่กลางวัด ก็เรียกบ้านโพน้อยตามชื่อวัด บ้านปากเล่า ในสมัยก่อนได้มีพม่ามาตั้งสำนักงานทำแร่และได้ต้มสุราเถื่อนไปด้วย โดยใช้ปากคลองเป็นที่ต้มสุรา จากคำว่าต้มสุราหรือต้มเหล้าที่ปากคลองชาวบ้านได้พูดกันต่อไปจนเพี้ยนเป็นคำว่าเหล้าเป็นคำว่าเล่าและเรียกต่อๆกันมา จนกลายเป็นว่าปากเล่าจนในที่สุด บ้านแก่นมะพร้าวความเป็นมาคือ สมัยก่อนได้มีชายคนหนึ่งชื่อตาแกน ตาแกนได้ปลูกต้นมะพร้าวมากมาย คนแถบนั้นเมื่อต้องการมะพร้าวเพื่อปรุงอาหารก็มักจะไปเอาจากบ้านตาแกน เมื่อนำมะพร้าวมาเพื่อนบ้านมักถามว่าเอามะพร้าวมาจากไหน ก็ได้คำตอบว่าเอามาจากบ้านตาแกน และเนื่องจากบ้านตาแกนมีมะพร้าวก็เลยเรียกกันติดปากว่าบ้านตาแกนพร้าว เมื่อมีตั้งหมู่บ้านก็เรียกว่าบ้านแก่นมะพร้าว บ้านไร่ยาวมีที่มาจากชาวบ้านทางไร่เป็นแนวยาวไปตามลำคลอง เพราะการทำการเพาะปลูกริมลำคลองทำให้ต้นผักงอกงาม การที่ชาวบ้านทางไร่ติดต่อกันยาวไปตามลำคลอง จึงได้ชื่อว่าบ้านไร่ยาว บ้านปากลางมีที่มาจาก ตรงที่ปากคลองมีชายคนหนึ่งเดินผ่านและบังเกิดลางร้ายขึ้น เมื่อกลับถึงบ้านมีอาการเหมือนผีเข้าและได้เล่าให้หมอไสยศาสตร์ฟัง คลองนี้ไม่มีชื่อมาก่อนจึงเรียกว่าคลองลาง และมีคนขึ้นมาอาศัยปากคลองนี้มากขึ้น จึงเรียกว่าหมู่บ้านปากลาง บ้านเชียวปราง มีต้นปรางต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง อยู่ตรงกันข้ามกับน้ำหักและไหลเชี่ยวมาก จึงมาปรางนี้อยู่เหนือหมู่บ้านคลองพาย มีคนมาตั้งบ้านเรือนก็เรียกกันบ้านเชียวปรางคำว่ามะเติมเข้ามาภายหลังเพื่อให้เป็นภาษากลาง บ้านฉายซี่ บริเวณคลองยันมีน้ำไหลผ่านและเชี่ยวมาก และเป็นทางยาวแต่สมัยก่อนเรือที่ใช้เครื่องยังไม่มีต้องใช้วิธีการท่อ เมื่อเรือท่อมาถึงหัวเจียวก็ต้องแวะที่บ้านยายซี่เพราะย่านนั้นมีบ้านยายซี่หลังเดียว และบ้านยายซี่เป็นรู้จักของผู้คนที่สัญจรไปมา และมักจะเรียกว่าเชียวยายซี่และได้พูดกันไปไล่เกี่ยวกับบ้านยายซี่เมื่อนานๆเข้าบ้านยายซี่ได้แพร่งเป็นบ้านฉายซี่